ศูนย์ข่าว อาร์ พี ที วี ระยอง วันนี้ไปดูกิจกรรมของเซ็นทรัล เซ็นทรัลพัฒนาประกาศแผนแม่บท เซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ ย้ำชัดสนับสนุนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ หากจำเป็นต้องใช้บริการมั่นใจได้กับการยกระดับมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัยสูงสุดของเซ็นทรัลพัฒนา เซ็นทรัลพัฒนาสร้างบรรทัดฐานใหม่ค้าปลีกตอบรับ New Normal ด้วยแผนแม่บทด้านมาตรการความปลอดภัยความสะอาดปลอดภัยใน ห้า แกนหลักกว่า เจ็ดสิบห้า มาตรการ พร้อมออกแนวทางปฏิบัติร่วมกับศูนย์การค้าและร้านค้าทั่วประเทศ เชื่อมั่นการดำเนินการของภาครัฐ ด้านสาธารณสุขของไทยที่ได้รับการชื่นชมจากทั่วโลก สำหรับการเปิดให้บริการศูนย์การค้าของ ซี พี เอ็น จะขึ้นอยู่กับคำสั่งของภาครัฐเท่านั้น วันนี้บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลพลาซ่า เซ็นทรัลเฟสติวัล เซ็นทรัลภูเก็ต และเซ็นทรัลวิลเลจ ลักซูรี่เอาท์เล็ตแห่งประเทศไทย ประกาศริเริ่มใช้แผนแม่บทเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ เพื่อยกระดับมาตรฐานความสะอาดและความปลอดภัยเชิงรุก และส่งเสริมให้เป็นแผนแม่บทการค้าปลีกของประเทศที่จะมีบรรทัดฐานใหม่ให้กับสังคม ตาม New Normal ที่เปลี่ยนแปลงไป พร้อมย้ำเจตนารมณ์ที่ชัดเจนในการสนับสนุนให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่หากจำเป็นต้องใช้บริการที่ศูนย์การค้า ก็ขอให้มั่นใจในมาตรฐานความปลอดภัย และความปลอดภัยสูงสุดที่เตรียมไว้รองรับ นางสาววัลยาจิราธิวัฒน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน กล่าวว่าโดยในระหว่างที่สถานการณ์การติดเชื้อโควิดในประเทศไทยยังไม่แน่นอนนั้น บริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจจึงได้ริเริ่มการจัดทำแผนแม่บทเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจเพื่อยกระดับความสะอาดและความปลอดภัยในเชิงรุกไว้ล่วงหน้า ที่สามารถจะนำมาปฏิบัติได้จริงกับศูนย์การค้าร้านค้าและพนักงานทุกคน เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ปลอดภัยในขั้นสูงสุด และทำให้ทุกคนมั่นใจเมื่อมาใช้ศูนย์การค้า เพื่อเป็นการส่งเสริมแผนแม่บทในการดำเนินกิจกรรมการค้าปลีกของประเทศ และกำหนดบรรทัดฐานใหม่ให้กับสังคมนับจากนี้ไป ซึ่งครอบคลุมในเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยใน ห้า แกนหลัก เจ็ดสิบห้า มาตรการ ได้แก่ หนึ่ง การคัดกรองอย่างเข้มงวด สอง มาตรฐาน Social Distancing สาม การติดตามเพื่อความปลอดภัย สี่ การใส่ใจในความสะอาดทุกจุดสัมผัส ห้า แนวทางการลดการสัมผัสโดยจะขอความร่วมมือจากพันธมิตรร้านค้าทุกร้านค้าในศูนย์การค้าให้ร่วมดำเนินการ ตามแผนแม่บทของเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ ร่วมกันเพื่อฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน นางสาวกัลยากล่าวเพิ่มเติมว่าตลอดระยะเวลาทางเซ็นทรัลพัฒนาได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเต็มที่และต่อเนื่องในทางปฏิบัติตามมาตรการต่างๆรณรงค์การทำ Social Distancing ที่ชัดเจนและเคร่งครัดตลอดมา เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก รวมทั้งสนับสนุนให้ประชาชนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่หากต้องการใช้บริการที่จำเป็น ให้นำมาตรการความสะอาดและความปลอดภัยนำมาสร้างความมั่นใจโดยตลอด โดยบริษัทเชื่อมั่นในการดำเนินการของรัฐบาลสาธารณสุขของไทย การปิดให้บริการศูนย์การค้าของ ซี พี เอ็น จะขึ้นอยู่กับคำสั่งของรัฐบาลเท่านั้น สำหรับไฮไลท์ของแผนแม่บทเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจประกอบไปด้วย ห้า แกนหลัก ดังกล่าว ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจที่ปกป้องกันอย่างรัดกุมเพื่อความปลอดภัยของผู้เกี่ยวข้องทุกคน รายงานโดยศูนย์ข่าว อาร์ พี ที วี ระยอง บริหารงานโดยธัญธร เพ็งขุนทศ